สวัสดี ฉันคือเชื้อโรค ใครไม่ใส่แมสมันจะไปเข้าจมูกนะคะ ว้า ว้า ว้าเข้าไม่ได้ เอ้ามีแมสเอ้าเข้าไม่ได้มีแมส เข้าไม่ได้มีแมส เข้าไม่ได้มีแมส อาจีใส่แมสไหม
เราเคยเห็นตัวเชื้อโรคหรือยัง
เออไม่เข้าไม่เข้า
อันนี้คือตัวเชื้อโรค ที่นำที่นำมาเข้าสู่ร่างกายของเรา เห็นไหมคะ
เออ
มันเป็นตัวแบบนี้นะ ถ้าคนไหนไม่ใส่แมส
เออไม่กลัวหรอก
คนไหนไม่ใส่แมส
นะนะน้องแก้ไม่ใส่แมส
มันจะมีตัวอันนี้เข้าไปในร่างกายของเรา นี่ตัวใหญ่ๆน่ากลัว น่ากลัวไหมคะ น่ากลัวไหมคะ น่ากลัว เพราะฉะนั้นเราต้องใส่แมส ไว้ตลอดเวลานะคะ ห้ามถอดแมส ถ้าคนไหนถอดแมส อะไรจะเข้าไปเอ่ย อะไรจะเข้าไปคะ
ยูกิค่ะยูกิยูกิ
อ่า เชื้อโรคจะเข้าไปใน ร่างกายของเรา ทำให้เราเป็นอะไรทีนี้ ทำให้เราเป็นอะไร ทำให้เราไม่สบาย แล้วไม่สบายแล้วต้องไปที่ไหน อ่า เราต้องไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหลายวันเลยนะคะ
เออไม่กลัวหรอกอาเตอร์ เห็นไหมใคร
เพราะฉะนั้นเด็กๆต้อง
ใครมีเชื้อโรคเยอะ
ห่างจากโควิด โดยการใส่แมสตลอดล้างมือทุกครั้งนะคะ เวลารับประทานอาหารเราต้องล้างมือทุกครั้ง นะคะเด็กๆได้ยินไหมคะ ใครได้ยินยกมือขึ้น ยกมือขึ้นสู
ยกมือขึ้นสูง
งๆเด็กๆกลัวเชื้อโรคตัวนี้ไหมคะ
ว้าว
ยกมือขึ้นสูงสูง
เชื้อโรคตัวนี้กลัวไหมคะ น่ากลัวไหมคะ
เออ
น่ากลัวมาก คุณไหนก็กลัว คุณนางก็กลัวนะคะ คุณนาง
อุ้ยคุณนางก็กลัวนะคะ
เพราะฉะนั้นเราต้องใส่แมสต่ลอดล้างมือบ่อยๆนะคะล้างมือบ่อยๆด้วย
อา เออ อาเตอร์ก็กลัวอาเตอร์ต้องใส่ไว้ไม่ต้องร้องเดี๋ยวน้ำตามันออก
เราล้างมือด้วยอะไรบ้าง เราล้างมือด้วยอะไรบ้าง ที่เราฉีดตอนเช้าทุกวัน แอลกอฮอล์ นะคะ
ล้างสบู่ด้วยค่ะ
เห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่นี่
อุ้ย ขอโทษค่ะ
เวลาเราไม่ใส่เชื้อโรคก็จะลอยเข้าไปหาคนที่ไม่ใส่
อ่า
มันก็จะลอยหาไปคนนั้นคนนี้ เห็นไหมคะเนี่ย
โอ้โหห้องนี้ใส่กันหมดเลยอ่ะ
เห็นไหมคะเชื้อโรคมันลอยอยู่บนอากาศตามอากาศเต็มเลย ลอยไปบนอากาศเต็มเลยค่ะ คนไหนไม่ใส่แมส
ถึงนอนแล้ว
มันจะลอยเข้าไปหา
ไอ้เนี้ยพี่เอาล็อกอูล็อกอูล็อกเบิง
จะลอยเข้าไปหา อ่า เห็นไหมนั่นพี่เปอร์ใส่แมสแล้วมันลอยเข้าไปหา มันเข้าไปได้ไหม เข้าไปได้ไหมคะ
ว้าย
เข้าไปไม่ได้เลย เพราะว่าเรามีอะไร
เออไม่นอน
เพราะว่าเรามีอะไรอยู่ เรามีแมสป้องกันอีกอย่างไหม เห็นไหม มันจะเข้ามาหาคุณอ่ะ นี่มันเข้าไปได้ไหม มันเข้าไปในร่างกายเราได้ไหมคะ
น้องแก้วมา
ไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ใส่แมสมันก็จะเข้าไปในจมูกเรา
เฮ้ยอย่า
ในปากเรา
เชื้อโรคเข้าไป
มันก็จะไปแฝงตัวอยู่ในร่างกายของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้อง ใส่ แมส ล้าง มือ ด้วย แอลกอ ฮอล์
เก่งมากค่ะ
แล้วก็น้ำสะอาดเก่งมากค่ะเด็กๆปรบมือตัวเอง
โอ้โห
พร้อมหรือยังคะ นั่งสวยๆค่ะอาตี้ค่ะหันหน้ามาภาษาอยู่ด้านนี้อ่าอันนี้คือ เชื้อโรคอันนี้คือตัวเชื้อโรคที่มีชื่อว่าโควิด โควิดจะเป็น ตัวกลมๆแล้วก็มีหนามโอ้ขนลุกแล้วก็มีหนามเต็มตัวไปหมดเลยอ่าเวลาที่โควิดมันเข้าไปในร่างกายของเด็กๆอันหนามแหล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 มเคยโดนหนามทิ่มไหม เด็กๆเคยโดนหนามทิ่มไหม เคยถึงหนามตำบ่ อ่าเวลาที่อันหนามแหลมๆแบบนี้ก็จะไปตำไปทิ่มไปทิ่มที่ แต่ถ้าสมมติว่า คนไหนใส่แมสอ่าเวลาเชื้อโรคเรามองไม่เห็นนะเชื้อโรคที่อยู่ในอากาศโควิดอยู่ในอากาศเรามองไม่เห็นมันก็จะลอยไปไปอุ้ยคนนี้ใส่แมสจนอุ้ยเข้าไม่ได้กระเด็นออกอุ้ยคนนี้ก็ใส่อุ้ยกระเด็นออก คนนี้ก็ใส่กระเด็นออกอ่ามันก็จะไปหาก็จะไปมองโควิดก็จะมองลอยไปลอยไปไปหาคนที่ไม่ใส่แมสใครไม่ใส่แมสโควิดก็จะอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องหญิงน้องหญิงโควิดไปแล้วเอาจมูกเอาแมสขึ้นเอาแมสขึ้นเอาแมสขึ้นปิดจมูกนั่นสองอุ้ยเข้าไม่ได้นะ เราก็จะไม่มีอ่าเพราะว่าโควิดน้อยใจแล้วมีแต่เด็กๆใส่แมสแล้วเด็กๆใส่แมสหมดเลยเข้าไม่ได้เข้าไปในร่างกายเราไม่ได้เลยอ่า เพราะ
อีกอันนึงต้องล้างมือใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆไปสัมผัสด้วยนะโควิดมันชอบไปแอบ ไปแอบตรงที่เด็กๆจับดีๆเช่นนี่ไปแอบอยู่ตรง แล้วเด็กๆก็จะเอามือมาจับจุ๊บแบบเนี้ย มือมีมือเราใส่แมสไหมคะ อ่าถ้าเด็กๆเอามือมาจับโควิดปุ๊บเด็กๆต้องทำยังไงคะ อ่าเวลาที่เด็กๆไปจับจุดสัมผัสเช่นบิวบิวค่ะเวลาที่เด็กๆไปจับจุดสัมผัสเช่นไปจับลูกบิดประตูแบบนี้เนี่ย ไปเข้าห้องน้ำไปจับลูกบิดประตู
ของเล่น
ไปเอามือไปแตะของเล่นแบบเนี้ย เด็กๆจะต้องไปทำอะไรคะล้างมือล้างมือล้างมือ แล้วก็อย่าอะไรอย่าเอามือที่ยังไม่ล้างไปสัมผัสอะไรตัวเองคะ อ่าอย่าเอามือที่ยังไม่ล้างไปสัมผัสกับใบหน้าตัวเองอ่า
เก่งมากพัตเตอร์
อ่ะประมือตัวเองดังๆ คนไหนที่มาโรงเรียนแล้วใส่แมสเชื้อโควิดมันก็จะไม่ไปหา
ตบมือให้ตัวเองเลย
เบิ้งเบิ้งเชื้อโควิดมันจะไปหาคนที่ไม่ใส่แมส
พูดเรื่อง โควิด สิบเก้า เรารู้จักโรคโควิด สิบเก้า กันไหมคะ รู้จัก รู้จักไหมคะ รู้จัก รู้จักนะคะ เอ๊ะ โรคโควิด สิบเก้า โรคโควิด สิบเก้า นี่ มันมีรูปร่างลักษณะหน้าตาเป็นแบบไหนคะ อะไรนะคะ อันนี้คุณเพนมีมี จำลอง นะคะ มีรูปจำลองมาให้ดูว่าเอ๊ะหน้าตาของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า มันเป็นยังไง มันก็จะเป็น กลมๆใช่ไหมคะแล้วมันมีอะไรคะออกมา มีหนามใช่ไหมคะมีหนามอ่าอันนี้จะลองมีหนามออกมาแหลมๆอ่าแล้วมันจะเข้าสู่ ร่างกายเราทางไหนคะทางไหนได้บ้าง ทางไหนได้บ้างคะ อ่าจมูกจมูกทางอะไรอีกคะทางปาก เอ๊ะมันจะเข้าทำไมมันถึงเข้าได้
เพราะว่าเกิดจากฝุ่นค่ะ
มันอะไรนะคะ อ๋อ เราจะทำยังไงไม่ให้เชื้อโรคตัวนี้เข้าปากเข้าจมูกเราได้ อะไรนะคะใส่แมสใส่แมสแล้วต้องปิดตรงไหนบ้าง อ่าจับดูจับดูจับดูแมสตัวเอง อะไรนะคะ
โควิดมันเกิดจากค้างคาว
ถูกต้อง
โอ้โห
โอ้โหตบมือให้ตะวันหน่อย
นะเห็นไหมบางคนรู้ลึกมาอีกแต่ก่อนเนี่ยใช่ไหมคะมันจะเริ่มต้นจากค้างคาวอ่า จากสัตว์คือค้างคาวที่ประเทศอะไรนะ
ใครรู้บ้าง
ใครรู้บ้างประเทศ
โอ้โห เฮมี่เก่งมากตบมือให้เพื่อนหน่อย
เฮมีเก่ง เก่งมากเลยเฮมีอ่า
แล้วคนก็ไปกินใช่ไหม
มันเริ่มมาจากประเทศจีนอ๋อ ประเทศจีน เมืองอะไรอีกอะ
เออ ใครรู้บ้าง
เมืองอะไรอีกเอาใครรู้ใครเลย
อู่อะไรอู่อะไรคุณครู
อูอะไรนะ อูอะไรนะ
อู่อะไร
อูฮั่นใช่ไหมอ๋อครั้งแรกมันเข้ามาน่ะจากประเทศจีนอุ้ยรู้ลึก
โอ้โห เก่งกันจริงๆห้องนี้
อ่าเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น มันน่ากลัวไหมคะมันน่ากลัวไหมคะ น่ากลัว มีใครอยากเป็นไหมคะ มีใครอยากเป็นไหมคะ ไม่เป็นไม่อยากมีใครอยากเป็นถ้าเป็นแล้วต้องทำยังไงคะน้ำหนึ่งค่ะนั่งดีๆค่ะ นั่งดีๆค่ะน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งนั่งสวยๆค่ะ อ่า อะไรนะคะ นั่นแหละต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลไม่ใช่ไปนอนวันสองวันนะ นอนหลายวัน
สิบสี่วัน
เออเหรอเออรู้อ๋อสิบสี่วัน
เอิญเอิญต้องดึงแมสปิดจมูกดีๆ ใครอีกก่อน ดึงปิดจมูกดี
เคยติดแล้ว
ค่ะนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้น
ถ้าหนูเคยติดแล้วค่ะ
ๆ ค่ะ แล้วหายแล้วใช่ไหม
หายแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องรักษา ตัวเอง อย่างเบื้องต้นล่ะเราต้องทำอะไรใส่ แมส
ล้างมือเยอะ
ล้างมือบ่อยๆที่ครูพัดบอกใช่ไหมล้างมือบ่อยๆแมสเวลาใส่ก็ให้ปิดตรงไหนบ้างปิดจมูก ถ้าเห็นเพื่อนหลุดมาบอกเลยนะอ้าวแมสไม่อยู่จมูก นะคะพยายามอดทนนะคะอดทน เพื่อป้องกันเชื้อโรคร้ายตัวนี้นี่ มันหาโอกาสนะ อ่า มันหาโอกาสนะ เด็กคนไหนนะคะ เด็กคนไหนนี่ อ่า ปิดแมสจมูกมันมันก็จะเข้าทางไหน ทางจมูกใช่ไหมอ่าปากไม่ปิดมันก็จะเข้าทาง ปาก เออ มันก็จะเข้าไปต่อสู้ในร่างกายเราเราก็แพ้มันใช่ไหม เราสู้มันไม่ได้ ใช่ไหมคะ เออ มันเก่งกว่าเรา อ้าว เชื้อตัวนี้มันเก่งกว่าเรา
เชื้อตัวใหม่ด้วย
อ่า เชื้อตัวใหม่ด้วย อะไรนะคะ
เออ เรามีแอลกอฮอล์อยู่ ยูฟ่าบอกว่าใช้แอลกอฮอ
แอลกอฮอล์ล้างมือ
ล์ ถูกต้องเลย
ค่ะ เก่งมากเลย
แล้วก็ช่วงนี้อย่าไปเล่นกับเพื่อนข้างบ้าน
แล้วก็ล้างมือ
กลับบ้านแล้วนะคะ มีใครไปเล่นกับเพื่อนข้างบ้านไหมคะ ไม่ เราต้องอยู่ที่ไหนอ่ะ ไอคอน เราต้องอยู่ที่ไหนคะไอคอน
ในบ้าน
อยู่ในบ้านนะคะ ไอคอนนะคะ อย่าไปวิ่งเล่นบ้านคนอื่นนะคะ ไม่ใช่ อุ้ยกลับถึงบ้าน แม่ ไปเล่นกับอนาวินก่อนนะ ได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอยู่บ้านใครบ้านมัน
ยกมือครับ
ออโต้
ยกมือใครอยากพูดกับครูเพนยกมือ
ออโต้ปิดนั่นเห็นไหมมันจะเข้าแล้วนั่นเห็นไหมมันหลุดอ้าวอะไรคะ อะไรคะก่อน
อีดาตาย
ใครตายนะ
อีดาตาย
ทำไมถึงตาย
มันเป็นโรคสาเอออันอหย่างว่ารู้
เตี้ยอ๋อนี่ข่าว
ว้าว
ข่าว
เห็นไหม
เออเห็นไหมเนี่ยเขาสามารถเล่า
โดน
เออเหตุการณ์
โควิดหรือโหลดสารอย่างว่ารู้
เตี้ยโอ้
เห็นไหม โควิดมันทำให้เราตายได้นะ ต้องระวัง
ตายตายได้นะ